เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งดำไปดำมาเจอผีเชียวกูปะ
เฮ้ย
ใส่เสื้อโจ๊กเกอร์คิดว่ามึงเฟี้ยวมากไงอีห่าทำสวยสัตว์ดูแต่งหน้าแต่งตัวไอ้เหี้ย
ดูดิ
เฮ้ยเหี้ยแม่งมีครูมีครู
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เฮ้ยเชี่ยอะไรตัวจำไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกไง
มึงเข้าไปดิไอ้เหี้ยไข่อะมึงนี่มันโง่จริง
ออกไม่ได้สัตว์
โอ้
ๆโอ้
เอากูติดอยู่ บอกไม่ได้
ไปไปไปพวกเราไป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 
ไปไปไป
เชิญดิเชิญดิเชิญดิ
เชิญดิ
เหี้ยต้องเดิน
ทีมกลัวผีก็ไม่
เดินอะไรเดินเข้าไปมันมีห้องให้อยู่
เดินก็เดินเดินก็เดินนะ
ไม่ชัดเจน
เจนเฮียชัดเจนคอหักไปแล้วคอลอยไปแล้วน่ะ
ปิดไปแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ไม่ชัดเจนอย่าเพิ่งตาย
คอเป็นไร
เย้
คอเป็นไร
ฮะไหนชัดเจนไปไหน
ไปเดินเข้าห้องหกคนเนี่ย
หกคนเลี้ยวไปทางซ้าย
เดินไปทาง
เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย ถ้าอยากไปไวก็วิ่งตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
นั่นแหละ
มีห้องหกคน
ไหนห้องอ่ะ
ก็ซิล่ามันเข้ามา
กอซีล่ามันเข้าทุกคนออกออกออกเหลี่ยมซิ
ไปรีบวิ่ง
ไอเราเลยแต่
มันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกัน
มันไม่น่ากลัวหรอก
มึงนำนะปุริ
แมวอ่ะ
ยูฮอนคัพเค้ก
อะไรวะ
แล้วทำไมกูยังไม่ออกอีกวะเพื่อน
นั่นเลย
ได้เลย
อืม
โอเคเนี่ยมาละ
chapter หนึ่ง
chapter one
หน้าตาปัญญาอ่อนจังวะแหกปากหาแม่มัน
อ่ะมันเหมือนเนี่ย
ปากแหก
เออเวลาแบบเร่งแอนิเมชันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเฮ้ย
cutscene มี cutscene
มี cutscene เท่ากับเกมดี
กูกราบไหว้บูชา
ภาพมันสวยจังวะ
เฮ้ยดอกกุหลาบโอ้โหเหมือนแม่มึงเลย
เอซิงได้ไหมเนี่ย
เชื่อมุมกล้องมันดีแสงมันดีจังวะ
เฮ้ยโอ้โหมีกวาง
มีมีสัตว์โลก
นี่กวาง
วาง
ทานตะวันพ่อมันขึ้นแบบนี้เหรอ
มีเสาไฟเออตัวแย่
ตัวอะไรอะน้อง
โหกราฟิกสุดแม่งสวยมาก
Judy
แน่จริงมึง jump scare กูดิกูไม่กลัวอะไรโง่
ขอแบบ
กลัวอย่ากูกลัว
แห่
ใช่
ไม่ต้องห่วงกูขี้ตกใจแต่กูไม่เคยกลัว
ไอ้เหี้ยตัวสอสีชมพูหวานแป๋วเลย
เฮ้ยกูอยู่ใต้น้ำกูดำน้
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งดำไปดำมาเจอผีเชียวกูปะ
ำเฮ้ย
นายนายเพิ่มเสียงหน่อยได้ป่ะแบบเออเสียงมันเบาไปหน่อย
ไอ้นายนายนายนี่นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนนายนี่ก่อนโดนดำน้ำก่อนดำน้ำก่อน
เหี้ย
นี่นายกด control ก่อน control ก่อน
ดำน้ำ
เดี๋ยวกูนั่งหน้า
คอด
โอเคกูนั่งหลัง
เหี้ยเหี้ยเหี้ยลากต้นไม้กูว่าผี
ไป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 
ำเสียงมาแล้ว
ไปกัน
เวนี่กุญแจมันล็อกอ่ะ
เฮ้ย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 ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวกูหลับตาเล่นโอเคปะ
นี่มันมาเที่ยววัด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 
อารมณ์เหมือนบ้านผีสิงเลยแบบเฮ้ยเราส
เฮ้ย
ไม่เห็นอะไรเลยมีอะไรกูไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่เก้าอี้
ใส่เสื้อโจ๊กเกอร์คิดว่ามึงเฟี้ยวมากไง
เห็นแต่โซฟาไม่เห็นอะไรเลย
เฟี้ยวมากเดี๋ยวมึงได้โดนตี
ตอนนี้กูแล้ว
อีห่าทำสวยสัตว์ดูแต่งหน้าแต่งตัวไอ้เหี้ย
มันมาแนวแบบ
เฮ้ยสวยนะ สวยอยู่
มันแนวสารคดี
สวยอยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ยกิ่งไม้กระแทกหน้า
ไม้ฟาดหน้ากูเจ็บมากเลย
เพื่อนเอ้ยนาย
เฮ้ยกูเดินไปดูได้ไหม
เออเดินนำเลยได้ปะ
อะไรลงมาไหนอะไรลงมา อะไรลงมาไม่เห็นน่ากลัวเลย
ไม่เห็นน่ากลัวเลยวะ
ไม่คือมึงไม่นั่งหน้าบุรินั่นแหละประเด็น
ไม่ได้ตายเพราะไม่ได้ตายเพราะเครื่องเล่นนะเฮียตายเพราะโดนโดนกิ่งไม้แทง
ไอ้ต้องต้องคลิกซ้ายปิดไฟเพื่อบรรยากาศเพื่อน
โอเคมองไม่เห็นเหี้ยเลย
ปิดไม่ได้แล้วอ่ะ
มึงก็ชี้ไปที่โล่งๆดินายชี้เมาส์ที่โล่งๆแล้วมึงก็ปิด
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
โอ้โหเจน
เฮ้ยน้ำ
แม่งปิดไม้ปิดลำโพงไปเลยเอาเฮ้ย
ชีดชีดชีด
ออกเลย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 ออกออกออกได้แล้วออกได้แล้ว
ออกได้หรอ
ออกได้แล้ว
ไอ้เจนยังไม่ออกเพื่อนตอนนี้ไม่ไม่ไม่แต่ประเด็นคือเจนยังไม่ออกเอาเพื่อน
ตายเหี้ยตายขาน้ำเจน
เจนเหี้ยดึงขึ้นมาดิช่วยคนดึงขึ้นมาไอ้เหี้ยมันมันมันติดไอ้เหี้ยเข็มขัดมันไม่ออก
อันนี้ก็จะจมเหมือนกัน
โอเค
เอาไม่ไปจมนะเอาน้ำขึ้นเฉยๆเอาขึ้นเฉย
น้ำตาย
เดี๋ยวแจมันหาโอกาสฉวยหนีอ่ะ
กันไปเปล่า
เฮ้ยมีใครอยากลงไปว่ามันลงไปดำน้ำให้เจนป่ะกูเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะนี่มันเพลงนี่หว่า
เฮ้ยฉีก
เอ๊ะ
เพลงซิสเตอร์สักอย่างปะวะ
เอ๋
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
ลง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วมึงมึงมึงโดดมึงโดด
เดี๋ยวเอาเอาเพชรกับแพง
ตื่นตื่นตื่นเกมอยู่ไหนเกม
เนี่ยอยู่ใต้น้ำเนี่ย
เกมมึงมึงออกมาจากน้ำได้แล้วเพื่อนมึงเอ้ยมึงดำน้ำโคตรนานเลยเนี่ยมึงใช่คนปะเนี่ย
แกดาวเนี่ย
เอ้ยกูเพิ่งเห็นตาตรงนี้บมตาตรงตรงเครื่องเล่นตรงนี้บมดูดิดูดูดู
ภาษา
รอรอ
ต้องย้ายรถเหรอหรือว่ายังไง
อุ้ย
มันก็ต้อง
ไม่ต้องย้าย
เดินไปกลางอากาศเลย
เหยียบอากาศไปงงเหมือนกันทำทำไมไม่รู้
เนี่ยหัวไข่ขาวสะดุดตามาก
นี่เปิดไฟเหรอ
ขาวไหมล่ะขาวมาก
เฮ้ย
ไปแล้วจริง
อ้าวเฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยท่อน้ำไปแล้ว
ที่ฮอลลีวูดมอนเตอร์
เออเงียบ
โอ้เขาวงกตอีกแล้ว
อะไรอ่ะมาในของกดอีกแล้วไม่เอานา
กูตายนะ
เหี้ยโคตรเบื่อว่ะแมปแนวเนี้ยโคตรปัญญาอ่อนเลย
เฮ้ยท่อโอ้ยนี่ต้อง
เฮ้ยเจ๋ง
ไม่มึงยืนก็ได้ไม่ใช่เมื่อกี้นี้เอ้า
ยืนไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงละเสียง
เฮ้ยเสียงอะไรน้อง
ไอ้ไหน
นี่กูสอนตัว
ไหนไหนระวังไหน
เจอแล้วออกไปไหนเจอแล้วมันไม่ได้ไปที่ที่ไวจูกูอะ
น่าจะทำอะไรสักอย่าง
อะไรคือไฟอะ
โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไร
เฮ้ยวัยรุ่นตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันหายใหญ่มาก
กูมุดท่อกับบุรีอ่ะกูมุดท่อกับบุรีละ
เดี๋ยวเพื่อน
กูมุดกลับมาแล้ววันนี้ทุกคน
เอาหัวใจกูหัวใจกู
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยโคตรน่ากลัว
ไปไปไปฝั่งนึงไปฝั่งนึงไปฝั่งนึงเร็วไปฝั่งนึง
มันติดรักว่ะ
ดูดิ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยไม่งมีขู่มีขู่
โอ้ย
เร็วมาก
แม่งไม่ขู่แล้วไม่ขู่แล้วไปด้วยผม
มันดูจังวะ
ไปด้วย
มันดูจังวะเฮ้ย
เออเออ
เหี้ยเมื่อกี้แม่งเหมือนจะติดบังแม่งเล่นลิ้น
เฮ้ยพี่นายมาดิ
อย่าลงไปอย่ามา
กลับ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 
อย่ามานะมึง
อ่ะพี่หลอก
ไอ้นี่ไงออยเพื่อนนี่ไงออย
น้ำมันเฮ้ย
แม่งเลย
ตกใจ
โอ้ไปไปไปมันวีบอวีบอ
แดงแน่เลย
อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้ว
กูวิ่งละกูวิ่งละกูวิ่งละ
กูเปิดไฟฉายโบนะทำไมไม่สว่างเลย
อยู่ไม่ได้แล้ว
น้ำน้ำน้ำน้
กูสับ
ไปละ
เฮียนายกลัวจริงไหม
ภาพตัด
อ้าว
ภาพตัด
กูกดกูกดมาแล้วกดที่ซ้าย
ตายอ่ะผมมาตัด
กูสับ
ผีผีมันน่ากลัวขนาดนั้นเลย
เอาที่ไหนเนี่ย
ไม่ไหว
มันเสียงเสียงมันแบบมันมันแบบมันวิ่งมันน่ากลัว
ตัวอะไรด้านหน้าเราอะ
กดดัน
ไหน
หน้าจอกูแดงแดงเพื่อน
อะไรแต่เขาบอกว่า
ตัวอะไรอ่ะแม่ง jump scare หน้าจอกูได้
ตกใจไอ้สาย
ไม่มัน jump scare หน้ากูหน้าจอกูทำไมไปไปเฮ้ยกูมองไม่เห็นอะไรเลย
ภูริภูริต้องนำไม่ใช่เหรอภูริเนี่ยบอกไม่ค่อยน่ากลัว
ไม่มีไม่มีไม่มีใครนำกูไม่นำ
ทางน่ากลัวมากเลยนำไปดิ
เอาจริงชัดเจนได้อีก chapter นึงก็ได้นะ chapter นี้แป๊บเดียวก็จบแล้ว
อะไร chapter หน้านภัสมาได้
เข้าเข้ามา
chapter หน้ามันติดต่อกันไม่ใช่
ได้
โอ้ยเชี่ยนายโดนจำไอ้สัตว์
อะไรวะนาย
นายโดน
จำ
อะไรวะจำจำ
ไม่ต้องห่วงกูดิเกมผียังไงมันก็เชื่อมต่อกันได้เดี๋ยวกูก็เชื่อมต่อได้
เขากระแทกโต๊ะเลยสัตว์ไม่
นายโดนจำ
กูจะลงดีป่ะวะ
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
ใครวะ
ห้อยอยู่หน้ากู
อะไร
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วทางนั้นมีอะไรวะนายทางที่โดนจำเนี่ยมีอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไอ้นายข้างหน้ามีอะไรนั่น
เห็นตัวนั้นบ้างนะตัวนั้น
อุ้ยเหี้ยตัวนี้ที่กูเห็นตอนแรกนี่หว่าไอ้เหี้ย
ยัดแม่งเลยไหมยัดเลยไหมเอาไหมสาม
แม่งจำสแกนแล้วแม่งก็หายไป
โถ
เผาแม่งเลยเผาแม่งเลยเผาแม่งมาเลย
ไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ก็ข้างหน้ามีจำแน่เลยวะ
มีมีอยู่แล้ว
รู้ไหมถ้ามีจำก็เดินเขาใส่แม่ง
ไหนวะ
อุ้ย
อุ้ยยา
อุ้ย
เหี้ยเนี่ย
ตัวกูเป็นไรเอาตัวกูเด็กลง
เอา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 
อ้าว
เราเราเราต้องลงไปเราลงไป
ไปแล้ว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 
มันบังคับเหรออ๋อโอเคมันบังคับ
อ้าวลงแล้วเหรอ
อ้าวกูเผลอกูเผลอกดเข้าประตูแล้วนั่นประตูเหรอ
ประตูอะไรวะเพื่อนกูยังเดินลงอยู่เลยเพื่อน
เอานี่ประตู
ไม่ไม่ไม่จริงๆเมื่อกี้ไม่ได้บังคับเว้ยกูไปดูมาแล้วเขาไม่ได้บังคับต้องรีบหนีทันแต่ว่าถ้าหนีไม่ทันมันอาจจะลงมาให้มัน
อ้าวเมื่อกี้กูหนีเกือบทันแล้ว
เข้าประตูเข้าประตู
ทีนี้ทีน้อย
เอาพวกมึงหนีกันไม่ทันกันเหรอ
เฮ้ยบ้านไอ้อัด
เฮ้ยอันนี้มัน House of Cryptid นี่หว่าเพื่อน House of Cryptid เพื่อน
เท้าโฮมไอสัตว์กูชอบมากเลยที่เนี่ย
โฮมทาว
เฮียอยู่แล้วถูกใจว่ะ
โฮมทาว
เฮ้ยไอ้นายไอ้นาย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 ทุกคนโดนทุกคนตรงนี้มีอะไรนะ
มีอะไรอ่ะ
อยากรู้อยากเห็น
คุณนี่ไม่หัวพระจันทร์ชัดๆเลย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
แล้ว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 อ๋อทางนี้
คุณนี่มึงลองเดินนำไปดิกูว่าแสงสว่างจากหัวไข่เมื่อจะช่วยได้วะ
ไอ้ใครใครไม่ใครไม่ถึงก่อนชนะใครไม่ถึงก่อนชนะใครไม่ถึงก่อนชนะ
สะท้อนแสงสว่างจ้าเลยดูหัวไข่
ใครไม่ถึงก่อนชนะ
มาเลยเลยเอามาเล่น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 ไปจองเลยจองเลย
เอ้ยกูจับตัวนี้ก่อนตัวนี้
โอ้กูล่วง
เอ้าเอ้า
เออผมขอสีเขียวผมขอสีเขียวผมขอสีเขียว
ติดอะไรวะเดี๋ยว
โอ้มันติดเรียกกำแพงวิเศษไอ้เหี้ย
กูจองสีนี้
เอาไม่ใช่นี่หว่า
Judy อยู่ตรงเนี้ย
สะพานหาแม่มันเหรอ
อ้าว Judy ไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นิวเห็นตลอดเลยวะ
แล้ว
ไอ้นิวเห็นตลอดเลยวะไอ้มันเฮอริไม่ใช่เฮอริเคนนี่หว่านี่มันทอร์นาโด
Judy เดินมาทางไหนวะอ๋อนี่ไงเจอแล้วนู่นไงนู่นไงตาสีเขียว
ไอ้เหี้ย
ไม่โดนไม่เจ็บ
มาแล้วไอ้สัตว์มาแล้วเหี้ย
กูตาย
โดนอะไรอ่ะ
โดนอะไรโดนอย่าบอกนะเครื่องเล่นกระแทกอ่ะ
ตาย
มันโดนอะไร
กลับไปกันเจอกันที่ม้าหมุน
อย่าบอกนะเครื่องเล่นกระแทกหน้า
แล้วกูกับนายตายแบบงงๆผ่านทะเลไอ้ทอร์นาโดไปนะ
น้องเกิดที่ไหนมาเนี่ย
พอทอร์นาโดไป
เออกูอยู่ตรงนั้นแหละกูอยู่ตรงม้าหมุนนะ
มีทางให้เจ้าป่ะ
มันจะมีถ้ำอยู่
อุ้ย
อ่ะสรุปเราต้องไปไหนเนี่ยไปถ้ำ
มีหลายทางเลยว่ะ
ซ้ายขวาไปข้างหน้าก่อน
เอ้ยเราก็ได้ดิทำอ่ะ
อยู่ดีว้าวอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ย
เหี้ยอาจเวลาย่อไม่
ไหนอะเพื่อน
ด้วย
กูกูมาทำแล้วเพื่อน
ใช่กูกดกูกด double click สองทีหมดเลย
อุ้ย
อะไร
วินายเฮียอะไรวะเนี่ยทำไม
รีโมทรีโมทยักษ์เหรอ
ตั้งเรือคุณลิ
อ๋อไม่ได้ตัด
ตรงนี้จะมีถ้ำเหรอ
อ้าวเชื่อมกัน
เหี้ยเชื่อม
เอาแล้วกูลงมาทำไมเอ้ยอ๋อเฮียจะบอกว่ามันเปิดอะไรบางอย่างแล้วเมื่อกี้เราเหยียบอะไรบางอย่าง
อ๋อนี่ไงลงตรงนี้ได้นี่ผม
ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยโดนโดนปั่นไอ้สัตว์
ลงไปลงไปลงไป
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าว
กูโดนปั่น
ลงมาทำไมเนี่ยกู
เอาตันเหรอ
อ่ะ
เออ
เอาแล้วขึ้นมาไงอะ
อ้าว
reset character วิ่งมา
เนี่ยนี่เนี่ยอะไร
เราเดินขาล่างเราไปหา
อาจจะมีอะไรข้างบนที่เปิดก็ได้
แถวนี้เอ้ย Judy มาแล้ว
ทำไมมันเดินติดได้หลายจุดจังวะ
ก่อนพวกมึงอ่ะ
เอ้ย Judy วิ่งเร็วมากเลยทำไงดีวะ
ตาย
ก็โดนก็ให้มันไป
แล้วเราหนีไม่ทัน
ทำให้มันแบบไม่ใช่กำแพงใสไม่ได้เหรอวะเนี่ยแค่กำแพงใสแล้วกูเกลียดมากเลย
ช่วยด้วยกระดาบช่วยด้วย
เดี๋ยวบูมโดนแล้ว
อุ้ยเหี้ยเกี่ยว
มาช่วยด้วย
เหี้ย
กระดาบสกัด
ในถ้ำในถ้ำยังมีอีกหรือเปล่านาย
อ่ะ
ไม่ได้
มีอันเดียว
เข้าได้เนี่ย
โอ้มันติดเหี้ยหนานี่
เข้าบ้านเขาได้เลยกูเข้ามาเลย
เอา เข้าไปโอ๊ยที่อยู่ในบ้าน
เนี่ยด้านหลังด้านหลังด้านหลังนี้มีสวิตช์ไฟ
เฮ้ยกูเดินติดหมดทุกทิศเลยอ่ะอีหนูฆ่ากูทีไปไม่เป็นเลย
หยุด
แล้วสวิตช์ไฟกันมันอยู่ไหนวะผ่านแล้วไปไปผ่านแล้วไป
แล้วไงต่อไปไหนต่อ
ก็เข้าประตูมา
เปิดแล้วตะปูเปิดแล้ว
เปิดแล้วประตูเปิดแล้วไปแล้วทีนี้ไม่ไหนหมดอะ
ไปอยู่ไปอยู่กูกำลังออกจากถ้ำ
ไฟซอทู open the back door
ต้องหาซอย
กันบ้านเขาอะ
เราต้องไปหาหนังเรื่องนึงมา
มีอะไรบ้างคนมีอะไรบ้าง
โอ้โหอืมบูมเอากูว่าบูมบูมสามสองหนึ่ง
อะไร
map map เล็กมากเลยแพงแพงลมเจอแพงลมเยอะมาก
อุ้ยตายอุ้ยไปแล้ว
ตาย
อุ้ยไปแล้ว
แม่รำคาญแล้วนะเนี่ยไอ้สัตว์
กูตายไม่ได้ลองเข้าดูดิกูเลย
บ้านผีสิงใช่บ้านผีสิง
โดนแล้ว
อ๋อเขาบอกว่า
Turn off light before grabbing the saw
อ๋อคือปิดให้นะมันคือไฟคือคือเลื่อยคือเลื่อยอยู่นั่น
เฮ้ยนี่
ต้องปิดไฟแล้วไม่เก็บเลื่อย
อ๋อกดแตกกูกูเก็บ
เรื่อยๆไป
เก็บได้แล้วนะ
ต้องปิดไฟต้องปิดไฟไม่เก็บเลย
ไฟปิดไฟก่อนเก็บปิดไฟก่อนเก็บได้ยัง
ได้ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วไปต่อ
ประตูประตูเปิดแล้ว
เงี้ยตรงไหนนะเรื่อยๆแล้วเงี้ยเนี่ย
ไม่ต้องเลื่อยมันก็เปิดเลยแหละ
เรื่อยเสร็จแล้วเอาเข้ามาแล้วเอาเข้ามาแล้ว เสือเสืออะไรเสืออะไร
นี่ดิบูแหวงนะ
อันนี้อะไรเลสลี่ครับ
เขากดได้แล้วเหรอ
Judy อาชีพ personal only เอ้ยนั่นไง Judy เพื่อนกูเห็นละเอาไม่ใช่ Judy นะชัดเจน
นั่นกัน
น่ากลัวเหมือนกัน
โอ้
นี่ไงต่อ
ข้างบนนั่นใครอ่ะ
มันเหนื่อยเหลือกินมัน
นี่ไง Judy เจอละอยู่ข้างล่างนี้เลย
ต้นต้านอ่ะ
งั้นต้องลงไปข้างล่างนะ
กูโดนจัมให้เลยแล้วกันกูชอบแบบหาของเลย
อุ้ยเหี้ย
อะไร
อ้าวกูตก map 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 กูตาย
reset character มา
กูได้ปะกูได้
กูได้
เออมันเป็นอะไรอ่ะ Judy
โอ้ยต้องมุดต่อปะเนี่ย
นี่มันเหมือนว่ามันเป็นเป็นคนจริงๆแล้วตายแล้วมันก็มีคนสร้างหุ่นขึ้นมา
โอเคไอ้เหี้ยไฟนอลเฟนตี้
เหี้ย
เฮ้ยเปลี่ยนได้หมดเลย
มันแน่นมันแน่นไปหมดแล้ว
เอาไปเลยบอม
คอนได้คอนได้คอน
อ๋อมันแน่น
โอ้ยโอ้แน่นแน่นไม่ไหวแล้วแน่นเกิน
คอน
โอ้เบียดเหลือเกินเบียด
ไม่ครับ
ฉลาดมากเลยเพื่อนกู
แม่กูหวดหมดอะตอนเนี้ย
ไอ้ประตูประตูนี้มันแง้มๆเนี่ย
เข้าไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกไอ้เนี่ย
เข้าไปดิไอ้เหี้ยใครอ่ะมึงนี่มันโง่จริง
ออกไม่ได้สัตว์
โอ้
ๆโอ้
เอาติดบอกไม่ได้
มีเสียงอะไร
ไอ้บูม
กดได้แล้ว
ไอ้บูมเหี้ยเลยไอ้บูมออกมาตั้งนานแล้ว
กดได้แล้วเมื่อกี้กดได้แล้ว
ไม่ทำไมบูมออกได้อะ
มุดไอ้กดย่อกดย่อกดคาดิคา
นายกดย่อกดย่อ
คาละลุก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 
เอาเอา
กูต้องไปทุบไอ้วงจรนั้นไว้เหี้ยให้มัน
พุ่งไปเลยเหี้ยมีค้อนไปกูโอ้โอ้
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
แตก
เมียพุ่งไม่ทันหยุดเนี่ย
เออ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 
ใครเป็นอะไร
นี่ไงออก
เหี้ยไข่แตก
กลัวไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ยเจอควยแล้วก็หวดอย่างเดียว
หวดแม่งเลยเจอ Judy ก็หวดมันเดี๋ยว Judy ก็ตาย
แอบใต้แอบใต้ทางน้ำได้เพื่อนแอบใต้ทางน้ำได้
มาหู Judy Judy
เอ้ยนี่มันแมลงสาบเนี่ย
อะไรวะน่ะ
เอ้ยกูแอบแป๊บแอบก่อนละ
ให้ค้อนให้ค้อนตีให้ค้อนให้ค้อนตีตัวขวาเราหลบหลบกายตี Judy ที่นี่ได้
โอ้ยเหี้ย
เป็นไร
กูแตก
ต้องหลบต้องหลบให้ได้
ก็คือเราต้องเข้าไปตีมันใช่ไหม
มันคือ animatronic ดีๆนี่เอง
แล้วตียังไงอ่ะ
ยัดแม่งเลยเหี้ยตัดเราเด็กกรุงทนกลัวควยอะไรกับหุ่นยนต์
มันมันจะกัดกู
มันจุกมันจุกไอ้เหี้ยมันจุก
มันจะแม่มัน
บอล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 
ยัดแม่
เอาหนี
ไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกกู
อะไรวะ
เราเราเราหนีแล้ว
เอ้ยมันอยู่นี่แล้วนี่ไง
โอ้เกมหาของ
ทางออก
เนี่ยทางมาเลยเลยอย่าบอกทางออกอ้าว
เล่นหลายคนเออ
นี่ไง
นี่ไงอ่ะ
ง่ายจัด
จบแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
continue นี่
continue ต่อ
ไม่เป็นไรอะน้อง
เหี้ยอันสุดท้ายแม่งโอ้ยช่าง
เออกูไปกินข้าวไอ้เหี้ยฟาดรัว
ต่อนี่คืออะไรเอ้ามันลุยต่อเลยไม่รู้ว่ากลับมาหน้าหลัก
กลับมาหน้าหลัก
この何気ない日常を眺めて過去から今まで過ごしてきたよ。今日から。